สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับคาซูนะครับที่ผลิตในจีนนะครับกับคาซูที่ผลิตที่อังกฤษมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ Everybody, today I will compare the kazoo made in China and kazoo made in England. โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ยังให้ดูนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อนะครับคาซูแบบจีนสิ่งที่เราได้มาครับ ก็คือตัวนี้นะครับคาซูเปล่าๆนะครับ If you buy kazoo made in China, you have the only kazoo. แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อนะครับคาซู made in นะครับอังกฤษนะครับผลิตที่อังกฤษเนี่ยเราจะได้ทั้งนะครับกล่องนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้นะครับ คู่มือนะจ๊ะ และก็จะได้ตัวนี้นะครับกับคาซูนะครับ uh, when you buy the kazoo made in the England, you have the case, the manual and kazoo. คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับของวัตถุดิบว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเค everybody, we see the quality of material. เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราฟังเสียงนะครับ เราจะรู้นะครับว่าของที่มันเป็นของจีนเนี่ยมันจะแบบถูกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของที่มันเป็นของอังกฤษเนี่ยเกรดมันจะดีกว่านะครับ uh, the cost and the quality is the equal. If you buy the cheap kazoo, if the cheap quality. โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็เรื่องวัสดุเนี่ยแกงแกงแกงเนี่ยโอเค แล้วคราวนี้มาดูให้เปรียบเทียบนะครับกับขนาดนะครับ อ่า มาดูแนวนี้นะครับปึ๊บแล้วก็มาดูแนวนี้นะครับ นี่แนวที่เราเป่านะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านข้างให้ดูปุ๊บ เห็นไหมครับ เปรียบเทียบขนาดกันแล้ว นี่ก็ประมาณขนาดนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนะครับ กับเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ โอเค everybody, I will test the sound of this kazoo. โอเค It's made in China. อันนี้ครับ made in China นะครับ เราจะลองฟังเสียงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ อ่า เป็นเพลงแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Fly Me to the Moon นะครับ เมื่อกี้พี่อันเล่นเป็น Fly Me to the Moon ตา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 นะครับ เรามาลองดูตัวนี้นะครับว่าเสียงจะออกไงบ้าง อ่าเห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็จะมาความชัดเจนนะครับ มากกว่านะครับ แล้วก็อ่ะลองอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับอันนี้ก็นะครับเป็นเสียงนะครับความแตกต่างของทั้งสองตัวนะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงจะเห็นนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นของแบบเนี่ยไอเนี้ยเสียงเนี่ยคุณภาพมันจะดีกว่านะครับในเรื่องของเสียงนะครับโอเคครับทุกคนจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับผม